อยู่ไหนครับ อยู่ไหนวะ
กูอยู่ในโรงอาหารไง
มึงอยู่ไหนวะ เอา ไอสัตว์เอาไอ้เหี้ยช้า ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้กูเห็นมึงเดินออกมา เดี๋ยวที่มุดครับ เออเอาไงดีเข้าแล้วเฮ้ยอาร์ตเราจะแบบเข้าไปทางท่อหรือว่าจะบุกเข้าไปเลยดีวะเฮีย
อยากรู้วิธีของกูไหม
อะไรวะ อะไร กูมีคีย์การ์ดนะ
มาดิมาดิคิดว่าเจ๋งเหรอมาดิมาดิคิดมึงเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยคิดมึงเจ๋งเหรอ
อาร์ตมึงรอไว้มึงรอไว้อาร์ตเดี๋ยวกูไปหยิบปืนกูหยิบปืนกูหยิบปืนนะ
ไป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 
หยิบปืนกูหยิบปืนกูหยิบปืน
กูตีไปอยู่เฮ้ยมันจะเอาที่ชาร์จไฟฟ้ายิงกู เจ๋งมากมึงเจ๋งมาก
รอมารอมาอาร์ตรอมารอมาลากหัวกูปัง
ว้าเอามาตาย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 กูตายกูตายเออ
ปัง ปัง ปัง
เหี้ยมันสวยอะไรอะไรได้อะไรปืน
ปัง เก็บปืนเก็บปืนอะไรพี่
ไปไปไปท่อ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 
นี่อาร์ตนี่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 
ไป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 เหี้ยคนเหี้ยเลยคนเหี้ยเลยไปแล้วเดี๋ยวมันตื่นเดี๋ยวมันตื่นเลยเหี้ยไปแล้วอ้าวกูล่วงกูล่วงกูล่วง เฮ้ยเห็นรถ
เร็ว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 
เราได้ขอครับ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 เฮ้ย
เออขึ้นมาเลยเฮียมึงจะเสียเวลาทำไม
ไปไปไปทิ้ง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 
ขึ้นมา จะมัวจะขับอย่างเดียวเลยเฮียเดี๋ยวก็ขับก็ได้
เฮ้ยมันมีรังโจรป่ะวะไปรังโจรดินี่ไงเนี่ย
หนี
โอ้รถเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาปืนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยรถ
เฮ้ยเฮ้ยเฮียตำรวจตำรวจเฮีย
ไปดิไอ้เหี้ยควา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 ยยิงยิงยิงไอ้เหี้ยยิงจีสัตว์จีสัตว์เลยไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
เข้าไปเข้าไปกูมีปืนกูมีปืนนะรอเราแล้วมั้ย
จุกกูจุก อ้าวกูโดนจับไอ้เหี้ย
เออกูโดนจับอ่ะก็ปลดล็อกกูทีอ่ะก็ปลดล็อกกูทีอ่ะก็ปลดล็อกกูที
กูก็โดนจับกูก็โดนจับ
อ๋อเฮียรถกูไหลลงคลองไอ้เฮียขึ้นไม่ได้อ๋อ
สวัสดีครับ
ไอ้เฮียคลองหรือเฮียอะไรเนี่ยเฮียทำไมขึ้นไม่ได้วะ
มานะครับพี่ครับมานะครับมานะ
เออรับรวยเฮีย เฮีย
เฮ้ย
กูแนบเนียนว่ากูเป็น
มันมีตำรวจอยู่แถวกูอ่ะมันเลยสปาไม่ได้
ไอ้เฮีย
เฮ้ยนี่ไงกูเนี่ยมึงอยู่ไหนอะตอนนี้
เออมันมีปืนกลมันมีปืนกล กูกำลังจู้กับตำรวจอยู่เนี่ย
นี่ไงกูอยู่เนี่ย กูไม่มีปืนอ่ะ
ยิงมันดีมึงยิงมันดีมึงยิงมันดี
ไม่มีปืนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูวิ่งไปเอาปืนแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเพื่อนรอแป๊บรอแป๊บ
เอาตายมาตายมาตาย
ควาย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 
เฮ้ยเก็บการ์ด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 หนีหนีหนีอ๋อหนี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 
ไหนไหนปืนอะปืนอยู่ไหนอะมันหาปืนยังไงอะเอาปืนยังไงอะ ชนหาพ่อมึง
เฮ้ยมึงขับ มึงมาขวางกูทำเหี้ยเลย
แล้วรถนี้คือรถเหี้ยอะไรมันเร็วจังวะ
Hello guys.
เฮ้ยตำรวจตำรวจหนี
โอ้ยตำรวจเหี้ยเป็นไอ้เหี้ยเฮ้ยมันจะตามเราทันปะวะไอ้เหี้ยมันจะตามกูเหี้ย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 มันตามกู
นี่คือลมโบเฮียกูเป็นแบทแมน
เออเฮ้ยรอกูด้ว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 ยกูแหลกกูแหลกไอ้เหี้ยกูขับตามมึงไม่ทันไอ้เหี้ยเอากูขับตามมึงทันละ
ยูฮู แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
ปล้นดิ
ต้น
เราออกมาเราต้องปล้นดิ เงินใช้ไม่พอเหรอเว้ยแสนเดียวอ่ะ
กูอยากรู้ว่าเราจะปล้นไหนเนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ Nope. โอ้อย่ายิงเอา
ยิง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 แตกแตกแตกคีย์การ์ด
เฮ้ยโป๊แปะโป๊แปะ อาร์ตมาช่วยกูก่อนอาร์ตมาช่วยกูก่อนมาช่วยกูมึงช่วยกูก่อนไม่ต้องโอ้ยเฮียกูมีคีย์การ์ดอยู่แล้วมึงจะเอาอีกอันทำไม
คีย์การ์ดมาคีย์การ์ด เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับ ดูนะดูนะพอมันลงฮอปั๊บกูจะขยับรถต่อ ดูดูดูนะดูนะดูนะ
เดี๋ยวนะ
I need
กล้องจำเหตุการณ์กล้องจำเหตุการณ์
taxi I will meet for time โอเค คือมันต้องการทำอะไรวะมันคืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคือรถมาดิมันคือรถมาดิ คือมันต้องเจลเหรอคือมันจะทำ quest ใช่ไหม ของคอป
น่าจะใช่ แล้วมันจะให้เราอะไรมันจะให้อะไรเรา
ดูนะ พอลงปั๊บ
เฮ้ยไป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 
ไปต่อ <laughs> เอาเบรกอ่ะ
มึงขับดิมึงจะหยุดทำไมอ่ะ
รอมันลงกูถึงจะขยับต่อไงอ่ะ
แล้วรถมึงเป็นอะไร
Yes sure Get down โอเค
มึงดูเนี่ยรถไม่ได้ผ่านนี่
ดูดูกูดูกูนะดูกูนะ
ไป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 หนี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  เข้าไปเลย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  ไปอาร์อย่าหยุดอย่าหยุดอาร์อย่าหยุดอย่าหยุดอาร์อาร์อย่าหยุดอาร์อย่าหยุดขับไปอาร์ขับไป
ดูดูดู ดูความพิ้วของรถกูเว้ยดูนะเดี๋ยวกูจะทำอะไรมึงดู นี่จุกเว้ยการจุกตำรวจที่ดีเว้ยมึงจุกไม่เป็น
เนี่ย
มันใช้ฮอไงเนี่ยดูนี่รถกูแรงไงอะ วิธีจุกตำรวจด้วยนี่
อะไรอ่ะ
อะไรวะ
สถานเพิ่มสถานีใหม่มา
แอบแอบแอบ
อะไร
แอบในนี่แหละ
ยืนสามคนเหรอ เอารถมาเหยียบดิเอารถเหยียบได้ปะ
ไม่รู้อะ
เล่คนหนึ่งใครอ่ะ
หรือมันต้องปล้นวะหรือมันต้องปล้นพีระมิดวะ
เราต้องปล้น
แล้วไม่มีเพื่อนอ่ะมันไม่มีเพื่อนร่วมขบวนการอ่ะไปเหอะอย่าไปปล้นที่อื่นดีกว่า
แล้วเราจะเอาอีกคนมาจากไหน เฮ้ยนี่นี่มีคนมามีคนมาอาร์ตมีคนมา
เฮ้ยสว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 ยนี่นี่เร็วเร็ว
ยืนยืนยืน
my friend my friend my friend
เหยียบ
เนี่ยมันตามเราไม่ได้เลยเป็นไงกูเขา
เหยียบเหยียบเหยียบ
แล้วไงต่อ ไปต่อ
โหจะยืนเป็นใครเย่
เฮ้ย
โว้
โอ้โหลวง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 
โอ้โหโว้โว้โว้
I'm gay.
โอ้โอ้ปลากลัวโว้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 
โอเค
เฮ้ยโอ้
นี่เป็นไงตึงไงฮะโอ้โหโอ้ โห เอากี่กายกูแตกไอ้ยังคุยอะไรเนี่ย กูเกิดหาโจรละ
โคตรตึงอะมึง
ทำไมกูตายอย่าไปปล้นที่อื่นเลยไอสัตว์คุยกูร้อน
น้ำอะไรมันมีน้ำอะไร
ปล้นที่อื่นดิ กูแตกกะโหล
เฮ้ยเหี้ยกูตกอ่ะเอาเกิดใหม่ได้
เกิดมาแน่ไหนอยู่ไหนอะตอนนี้
อยู่ในน้ำเอ้ยเหี้ยกูตกอ๋อมันมีเกิดใหม่ เฮ้ย วิ่ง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 
เว้ยมันมีรถ2 ล้านด้วยอะกูอยากซื้อว่ะไม่มีตังค์ช่างแม่งไม่ซื้อเอารถกาก
เฮ้ยฟาโล อย่าบอกนะว่ากูต้อง เอาเก็บอันเดียวกูได้แล้ว10 กิโลไอ้เหี้ยเอ้ยคนชนชั้นสูง อู้อู้ปนได้ทีนึงได้7,000เลยโอ้โห
เฮ้ยจริงดิกูอยากปล้นมั้งอ่ะ
7,000อ่ะมีรถรอตรงนี้ด้วยนะซื้อนี่คือได้ไปเลยว้าว แล้วมันขึ้นยังไงอ่ะเอาแล้วขึ้นยังไง
ทางไหนอ่ะสะพานอ่ะ
ขึ้นทางไหน ขึ้นยังไง
เอางี้จอดนี่แหละเดี๋ยวกูขึ้นไปสปาวรถข้างบนใหม่
เอ้ยเหี้ยง่ายดีเนี่ยปะ
เออ อ่ะแล้วมึงสปาวรถไม่ได้เหรอ
โอ้
อะไร
รถสั่นรถสั่นโอ้โอ้
<laughs> มึงขำได้ปะไอ้เหี้ยมึงไม่ซื้อนี่หว่าไอ้สัส้
โอ เอ้ยเร็วๆดีเออออกขวาเออ
นี่เทสลาไอ้เหี้ยสมรรถภาพสูงส่งเนี่ยนี่
โอ้โอ้ไม่ใช่ทางนั้น
<laughs> อย่ารีบอย่ารีบ ตุ้ม ไปโดดยังไงต่อทำไงต่อ
อย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนนะอย่าโดนอย่าโดนอย่าโดนอย่ากูบอกว่าอย่าโดน
อะไรนะอะไรนะอะไรนะ ไม่ได้ยินว่ะโทษที
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะตายทำไมกูหลังหลังหลัง
เอ้า มึงตายเหรอ